สวัสดีครับ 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 ก็เจอกันอีกอีกหนึ่งคลิปนะครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นหลวงปู่มหาศิลาเช่นเคยนะครับ หลวงปู่มหาศิลาเช่นเคยนะครับ ร้อนแรงมากครับ ร้อนร้อนแรงมากมากครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานี่เป็นที่นิยมนะครับ ของคนทั้งประเทศนะครับ ของคนชาวพุทธทั้งประเทศนะครับ ของคนชาวพุทธทั่วประเทศนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ สุดยอดเลยครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ รุ่นไหนก็ขายดี รุ่นไหนก็ราคาขึ้นกันทุกวันนะครับ ขึ้นกันเลยทุกวันนะครับ ราคาขึ้นกันเลยทุกวันนะครับ ก็ฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆนักสะสมนะครับ ก็ ระมัดระวังกันหน่อยนะครับระมัดระวังกันหน่อยครับ ตอนนี้ก็มีของที่ว่าทำลอกเลียนแบบเนี่ย เกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ของที่ทำลอกเลียนแบบเกิดขึ้นกันมาเยอะนะครับ ไม่ได้โจมตีใครกับใครนะครับ ไม่คือเราไม่ได้โจมตีนะครับ เรากำลังอธิบายให้ฟังว่า ของลอกเลียนแบบเนี่ย มันออกมาทุกวันนะครับ ณตอนนี้นะครับ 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 ราคา ราคาจะสวนกระแสครับนะครับ ถ้าของพวกนี้คือราคาจะสวนกระแสครับ ค่อนข้างที่จะสวนกระแสนะครับ คือเขาขายกันพันหนึ่ง ของลอกเลียนแบบขายห้าร้อยเนี่ยเราก็อย่าอย่าไปอย่าไปหลงหลงหลงกลนะครับ หลงกลนะครับ โทษนะครับเราเขาเช็ดกล้องนะครับ อย่าไปหลงกลนะครับ พระแท้เขามีราคาตายตัวนะครับ พระแท้มีราคาตายตัวนะครับ วันนี้ผมมีมาเสนอนะครับ เป็น พระผงนั่งเมฆนะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ปีห้าปีหกสี่นะครับ ปีหกสี่นะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ ร้อนแรงเลยนะครับ อาทิตย์ที่แล้วองค์ละไม่เท่าไหร่นะแต่ต่อมา แตะสามพันแน่ครับ อย่างที่หลวงปู่บอกนะครับ คือแตะสามพันแน่ครับ พระชุดนี้นะครับ แล้วก็สร้างไม่เยอะนะครับ มีทั้งสีขาวและสีแดงนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ มีจุดตำหนิจุดตายจุดจ่ายตังค์นะครับ พระรุ่นนี้มีจุดตำหนิจุดตายจุดจ่ายตังค์นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็ผมก็มีของเก๊มาให้พี่ๆดูองค์นะครับอันนี้เป็นของเก๊นะครับ เดี๋ยวเราดูของเก๊ก่อนนะครับนี่ของเก๊นะครับ ของเก๊ของเก๊ก็ดูดูยันนะครับ ของไม่แท้ครับ อันนี้คือของไม่แท้นะครับซื้อติดมาให้ลูกค้าดูนะครับเผื่อลูกค้าแบบ ข้องใจเอ๊ะเก๊แท้ดูกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมสอนแป๊บเดียวครับหนึ่งนาทีพี่รู้เลยครับ พี่เป็นเลยนะครับ หนึ่งนาทีนี่พี่สามารถเป็นได้เลยนะครับ หนึ่งนาทีพี่สามารถเป็นได้เลยนะครับ เพียงแค่หนึ่งนาทีนะครับ ดูคลิปจะให้จนจบนะครับ ช่วยดูคลิปให้ยันจบครับเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ สำหรับพระผงรุ่นนี้นะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนี่ครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ หนึ่งนาทีพี่เป็นเลยครับหนึ่งนาทีคือจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ พี่สามารถซื้อพระแท้ได้เลยนะครับ นี่ครับ จุดสังเกตง่ายๆครับ เทคนิคง่ายๆครับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับ จุดสังเกตง่ายๆครับเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับ ผมหาไม้จิ้มฟันก่อน สังเกตง่ายๆครับจากพระรุ่นนี้นะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราสอนแนะนำกันก่อนนะครับแนะนำเผื่อพี่ๆ ไปผิดพลาดนะครับเสียได้ตังค์นะครับ จุดสังเกตนะครับแป๊บนะครับนี่ครับจุดสังเกตนะครับของพระผงรุ่นนี้นะครับ ของพระผงนั่งเมฆหลวงปู่มหาศิลานี่ครับจุดสังเกตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสีขาวเนื้อสีเนื้อสีขาวหรือเนื้อสีแดงนะครับ จะต้องมีแบบนี้ทุกองค์นะครับทุกๆองค์นะครับทุกๆองค์ครับนี่ครับ พี่เห็นไหมครับที่ไม้จิ้มฟันนี่จิ้มครับ เห็นไหมครับ เนี่ยจุดจ่ายตังค์เลยครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขึ้นคอ เห็นไหมครับพี่กล้องส่องจะเห็นนะครับจุดจ่ายตังค์จุดนี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นเส้นขึ้นมานะครับเส้นที่คมนะครับค่อนข้างที่จะคมนะครับนี่ครับเป็นเส้นเกิดมาเกิดจากบล็อกนะครับ เกิดจากบล็อกนะครับพระผงนั่งเมฆนะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับจุดจ่ายตังค์คือตรงนี้เลยนะครับชัดเจนเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับจุดจ่ายตังค์นะครับจุดจ่ายตังค์นะครับซึ่งพระเก๊ถอดออกมาไม่ติดนะครับ ซึ่งพระเก๊ถอดออกมาไม่ติดนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเส้นขีดนะครับ เห็นไหมครับเส้นคมๆเลยครับ ถ้าเอาไม้จิ้มฟันนี่สะกิดก็คือตะกิดมีความรู้สึกครับมันนูนขึ้นมาครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเส้นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับ จุดจ่ายตังค์นะครับจุดจ่ายตังค์แล้วก็จำหน้าหลวงปู่ไว้ดีนะครับ จำหน้าหลวงปู่ไว้ดีครับตอนนี้มีเก๊ออกมาครับแต่เก๊ไม่เหมือนนะครับเก๊ไม่เหมือนนะครับ ก็ทำให้พระราคาแท้ยิ่งพุ่งขึ้นไปนะครับ ยิ่งพุ่งขึ้นไปนะครับบางรุ่นนะครับบางรุ่นบาง option นะครับแตะสามพันแล้วนะครับตอนณตอนนี้นะครับ ดูด้านหลังครับลึกบึ่งเลยนะครับนี่ครับด้านหลังตัวหนังสือลึกบึ่งเลยครับเห็นไหมครับ และดูมวลสารนะครับมวลสารก็จะมีออกสีขาวๆติดๆบางองค์ก็ไม่มีครับอันนี้มวลสารก็ บางองค์ก็ไม่มีครับก็จะเป็นลักษณะเนื้อจะแน่นนะครับเนื้อจะแน่นนะครับ เนื้อจะแน่นนะครับนี่ครับเนื้อจะแน่นนะครับนี่ครับจุดจ่ายตังค์นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับจุดจ่ายตังค์นะครับนี่ครับจุดจ่ายตังค์นะครับจุดจ่ายตังค์นะครับ สามารถเดินซื้อได้เองเลยนะครับเอากล้องส่องตรงนี้นะครับนี่ครับ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ พระผงนั่งเมฆหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่ครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับหลวงปู่ได้กล่าวไว้นะครับพระผงรุ่นนี้ จะต้ององค์ละสามพันนะครับราคาจะขึ้นนะครับ ราคาจะขึ้นถึงองค์ละสามพันนะครับ นี่ครับ นักสะสมก็แยกกันเก็บนะครับมีเท่าไหร่เขาก็ซื้อกันหมดนะครับณตอนนี้นะครับ มีเท่าไหร่เขาก็แยกกันซื้อกันหมดนะครับนี่ครับอันนี้ของแท้นะครับ อ่ะผ่านไปนะครับอันนี้ของแท้นะครับ อันนี้แท้นะครับ ดูเดี๋ยวดูองค์ต่อไปนะครับเป็นเนื้อสีขาวนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ว่า ว่าเอ้ยไอ้ห่ามันมีขีดจริงไหม มันมีขีดอย่างที่ไอ้น้องมันพูดไหมมันพูดโกหกหรือเปล่า มันโกหกหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแงะอันนี้ก่อน มันโกหกหรือเปล่าไอ้น้องมันจะขายของมันหรือเปล่า ซื้อผมผมประกันพระแท้ให้นะครับตลอดชีพเลยครับ ตลอดชีพแล้วนี่เนื้อสีขาวนะครับพี่นี่สีขาว อันนี้ดูมาดูเส้นที่ผมพูดมาเอ้ยไอ้ห่าเนื้อสีขาวมันจะมีไหม อันนี้ครับเนื้อสีขาวจะมีตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่นี่ครับเอากล้องส่อง เห็นไหมครับเป็นเส้นคมเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเส้นคมเลยครับเนี่ย หน้าหลวงพ่อหลวงปู่ครับเนี่ย แบบนี้คือแท้เลยนะครับจ่ายตังค์เลยนะครับแบบนี้คือแท้และจ่ายตังค์เลยนะครับเจอคือแท้อยู่ที่ราคานะครับจ่ายตังค์ได้เลยนะครับนี่คือแท้นะครับ แท้พระแท้พี่ไม่หลงทางแน่ครับนี่ครับตัวหนังสือด้านหลังลึกอย่างนี้ครับ พระแท้นะครับอันนี้พระแท้นอนกล่องเดิมครับนี่ครับ ลักษณะด้านข้างนะครับนี่ครับ พระแท้นอนกล่องเดิมเลยนะครับนี่ครับทั้งสีขาวและสีแดงนะครับ พระแท้นอนกล่องเดิมนะครับพระผงนั่งเมฆนะครับหลวงปู่พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับปีหกสี่นะครับ ปีหกสี่นะครับ ปีสองห้าสองห้าหกสี่นะครับ สิริจันโทครับเนี่ยนี่เป็นกล่องเดิมครับ บางองค์ก็จะแจกมาเป็นซองนะครับแต่บางองค์ก็ส่วนมากที่พบเจอที่ผมเจอตอนนั้นตอนนี้นะผมจะเห็นว่ามากับกล่องซะมากกว่าซองนะครับ มากับกล่องซะมากกว่าซองนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ พี่ๆเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ น่าจะเข้าใจนะครับง่ายๆนะครับนี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับเส้นขีดนะครับเห็นไหมครับ เส้นบังคับคมๆนี่ครับมีทั้งสีเดือสีขาวสีแดงนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเดินซื้อได้เลยครับอยู่ที่ราคานะครับ พี่เดินซื้อได้เลยครับอย่างนี้นะครับที่ผมแนะนำไปคือจ่ายตังค์นะครับผมก็รับซื้อนะครับแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวดูมาเปรียบเทียบกับของที่เขาถอดมานะครับ ผมไปเดินเจอที่ตลาดนะครับนี่ของที่เขาถอดมาองค์นี้ด้านซ้ายมือนี่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับดูเนื้อมวลสารก็จะแตกต่างกันนะครับ และองค์ก็จะน่าจะเล็กกว่านิดหน่อยครับแล้วก็ เส้นบังคับเนี่ยทางเนี้ยไม่มี เห็นไหมครับ ถอดไม่ติดนะครับพูดง่ายๆครับ มวลสารนี่เขาเขาพยายามที่จะทำให้เหมือนนะมีจุดดำๆมีอะไรด้วย แต่ถอดไม่ติดนะครับเห็นไหมครับ ถอดไม่ติดนะครับนี่ครับ ซื้อไปเป็นภูมิคุ้มกันได้ครับศึกษาก็คือดูจากคลิปผมเนี่ยก็สามารถเป็นภูมิคุ้มกันคุ้มกันพี่ๆได้เลยนะครับ คือถอดไม่ติดนะครับเห็นไหมครับเหมือนทำท่าจะติดแต่ไม่ติดนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับทำท่าจะติดนะครับแต่ไม่ติดนะครับนี่ครับ ดูใกล้ๆเห็นไหมครับ ไม่ติดนะครับไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะครับ เห็นหน้าหลวงปู่มันก็ออกแปลกๆครับอันนี้หน้าพระแท้นะครับดูนี่ครับ เห็นไหมครับหน้าพระแท้ครับ ก็ พระผงนั่งเมฆนะครับเนื้อสีขาวและเนื้อสีแดงนะครับพระผงนั่งเมฆหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเนื้อสีขาวและเนื้อสีแดงนะครับ ผมขายในราคาเดียวกันนะครับขายในราคาเดียวกันนะครับองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับมีแบ่งอยู่ประมาณสักสามสิบองค์นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพครับผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับนี่ครับ เส้นนี้นะครับเดี๋ยวย้ำอีกที นี่เส้นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ จ่ายตังค์เลยครับอย่างนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ผมขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยทั่วประเทศนะครับ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ ขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับและก็รับประกันนะครับพระแท้ตลอดชีพนะครับดูแลให้ตลอดนะครับผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพครับจำคำพูดผมไว้นะครับผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพครับดูแลให้นะครับเราดูแลให้นะครับ เราดูแลนะครับนี่ครับเห็นไหมครับใช่ไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูแลหลังการขายนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด สองนะครับศูนย์ เจ็ด แปดนะครับหก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ครับ ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับยินดีรับใช้นะครับแบ่งปันพระเครื่องวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับและพร้อมเกจิประเทศนะครับสอบถามเข้ามาได้ครับอยากได้รุ่นไหนก็แอดไลน์ผมไปนะครับหรือสอบถามพระแท้พระเก๊เราก็ยินดีจะตอบให้นะครับยินดีจะแนะนำให้นะครับยินดีจะแนะนำให้เราจะเก็บเป็นความลับนะครับ บางรุ่นก็อาจจะรู้นะครับบางรุ่นก็อาจจะไม่รู้นะครับถ้ารู้ผมก็จะตอบให้นะครับรู้ผมก็จะตอบให้นะครับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ